อันนี้ครับฝนตก ตรงกลางพยากสองชั้น โอ้ ทหารเขมรไม่มาแน่ครับฝนมันตก สบายใจครับ ป่าหวายหำหวาย อืมลอยฝนตก น้ำไหลครับน้ำไหล ที่ทำกินครับต้องพึ่งแก๊สเลยครับ ฐานลาด เพื่อส่งกำลังด้านล่าง เขตปลอดเขมรครับ เขตปลอดทหารเขมร ที่ทำกิน โอ้ หมดไปไหนไม่ได้เลย ตามคลองน้ำครับคลองน้ำ มีทั้งแขกทั้งไทยมั่วไปหมดครับ ฝนตก ดีกว่าเปียกซื่อๆครับ กินหาอยากเลย ลกกับแพ้นี่กำลังดำนะ หน้าปัง หาเสบียงครับหาเสบียงสด งานฟ้านกับแบบนี้แหละครับหากินหาอยากตามภูมิประเทศ ใจเงี้ยยังครับ
ใส่เดือนใส่เดือน
เงี้ยกี่เดือน
ใจก่อนนำทงให้ทงนาเจ้า
เออตัวเดลี่ยน้ำมันหวด
ก็ได้เรือ น้ำมันรวด
นี่ครับ สดใหม่ๆครับก็ได้หมานบ่
สดสด
สดสด จะจะทอดทีกระเดือนกินใช่ป่ะทอดทีกระเดือนใส่รสดีไปยัก
สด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  น้าก็หกไม่ใช่ไทยหรอก
อืม มาลุ้นกันครับ เขามีแรงจะได้มีแรงต่อสู้กับทหารเขมรครับ หนาวเลยครับผม ลองมาลุ้นกันครับว่าหมานว่าหมาน ไปหาแนวแก้หนาวกันครับ ฝนกระตก
เอาไฟโจง พยายามลงเขาหน่อย
โอ้
ไปเลย
ใส่แพร่ เดี๋ยวหากินน้ำนี่แหละครับ ไอ้น้ำหน้าชาวบ้าน บ่ได้เรียบ่ บ่ได้เป็นกระคาบเก่าเว้ยใช้เบ็ดตัวน่ะ มันใช้เบ็ดคือกัน เดี๋ยว แสดงว่าปลาปลามีอยู่
อืม อืมห้อง ไปดี
ครับบ่
มองนี่ว่ะ
นี่แหละหัวมุมนี่แหละ ว่าได้เรีย ก็นั่นใช้เบ็ดปลากันครับเห็นไกลๆใช้บ้าน
ขอขึ้นแล้วครับ
ครับภูเขาเห็นเขาไส้แดนเขมรครับติดไปทั้งเส้น ย่ำฝนเศร้าตกครับ เดี๋ยวว่าไปดังไฟ คิดข่าวแก้หนาวกันครับตอนนี้ยุ่งอาละวาดหลายครับ
โอ้ว่ามีชื่นเด้อพอเลย เอาแต่ก่อนเคยพลาดนะ
สันแล้วครับผมสัน โอเคครับไปเบิ้งครับมีก่อน น้ำไหล น้ำไหลหวดหวด กินหายาครับ
ขึ้นแล้วตอนแรกเขาก็ยามหมด ของเขา
เออยาม เดี๋ยวคงหาอาหารครับ นี่ ฝนยักษ์อย่างตรงนี้ฝนตก เมื่อคืนลำบาก
ดับ เดี๋ยวเว้ย ลุกขึ้นช่วย หาไม้พื้นหน่อยพี่
เมื่อคืน มาถึงค่ำครับมืดสองสามทุ่ม หาฟืนไม่ทัน
เดือดร้อน
ฝนตกก่อน